มน
เงียบเด้หนึ่ง น้ำมนต์
ยังยัง
น้ำมนต์
ยังยัง
น้ำมนต์
มาหักไม้ที่ออกไม่เลย
เฮ้ย มึงเบาๆดิคนจะนอน
ใคร
ไอ้มน
มน
นก มึงเบาๆดิคนเขาจะนอน
มน
กูเข้าห้องไม่ได้
ข้างบ้านในแตกตื่นกันหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเขาว่า
เอาเอาเชือกไป
ไปเอาไม้กวาดมาแย่จมูก มน ไม่มันฝันอยู่ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ไหน
ไอ้เหี้ยไหนน้ำลายมัน
ไอ้ไหน มึงเบาๆดิคนเขาจะนอน
มน
เอาเอานี่ออกเถอะเดี๋ยว
กูตามกูเข
เดี๋ยวถ้า
เออนกเอานี่ออกแล้วก็หย่อนตัว หย่อนตัวเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายึดใหม่
เอาอันเนี้ยออก
เฮ้ยมันลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่ แม่
มนมัน โอ๊ยกูปวดหัว
ดึงออกเลยดึงออกเลย
พี่แนนไม่กระดุกกระดิกเลยเหรอ
เออแต่เมื่อกี้มันพลิกตาด้วย
แม่
จับที
มน
นก นกขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ยคว่ำทั้งบ้านเลยทีเนี้ย
ไอ้นกมึงทำดีๆ อีหูยอีตัวอ้วน อีลูก นกเบาๆที่ลูกจะนอน
นกกับไม้หัก
เฮ้ยเฮ้ยคว่ำทั้งบ้านเลยนะทีเนี้ย
หูนก ไอสัตว์
นกเบาๆที่ลูกจะนอน
ไหนดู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 นี่มันจะตกใจอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยมาช่วยกูกับพี่แนนก่อน
ไหนดูดิ
มน มนเอ้ย
ไอ้นก นกอย่าไปกวนมันจะนอนนก
มึงว่ามันจะตื่นไหมอะ
กูว่ามันไม่ตื่น
มอน
นกก็เออ
มันเพลียอะไรของมันอ่ะ
อุ้ยมันนั่งหลับตั้งนาน
รู้พี่แนนจะปีนอยู่ข้างบน อย่ากลัวที่คนจะนอน
เก่งนะ
ไอ้มอน
ไม่แกล้งนะ
ไม่แกล้งหลับจริง
ไอ้มอนทำไม
มอนมึงดูนู่นเห็นกล้องไว้นู่น เออ